คุณผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมาที่จังหวัดยะลาก็เกิดเหตุการณ์กราดยิงกันขึ้นนะครับที่สถานบันเทิงที่มีชื่อว่า นาซ่า Discovery นะครับซึ่งตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองยะลาทำให้มีผู้เสียชีวิตสองรายและบาดเจ็บอีกหนึ่งรายนะครับโดยเจ้าหน้าที่ก็คาดว่าน่าจะเกิดจากความมึนเมาและก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันตั้งแต่อยู่ในผับนะครับ สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อคืนนี้นะครับก็เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้รับแจ้งว่ามีการใช้อาวุธสงครามกราดยิงบริเวณด้านหน้าสถานบันเทิงที่มีชื่อว่า นาซ่า Discovery บริเวณ บริเวณถนนเฉลิมชัยเขตเทศบาลนครยะลาหลังรับแจ้งพันตำรวจเอกไตรฤกษ์ปัญญาไตรรัตน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองยะลาก็ได้รีบลงพื้นที่พร้อมด้วยชุดกู้ชีพและก็กู้ภัยแม่ลิ้มกอเหนียวนะครับ โดยได้ช่วยกันนำตัวผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลศูนย์ยะลาทราบชื่อก็คือนางสาวมาลีสิริรัตน์อายุ สามสิบแปด ปีเข้าที่บริเวณเอวขวาฉีกขาดทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตที่ห้องฉุกเฉิน รายที่สองก็คือนายสุภกรทองจำรูนอายุ สามสิบเอ็ด ปี ถูกยิงใต้ราวนมซ้ายทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตที่ห้องฉุกเฉินในโรงพยาบาลศูนย์ยะลาเช่นเดียวกัน และรายที่สามครับชื่อนายสุรศักดิ์อิสโรอายุ สี่สิบเอ็ด ปีถูกยิงบริเวณด้านหลังนะครับทะลุไหล่ด้านหน้า ซึ่งก็รายนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
เดินออกมามีผู้ชายคนหนึ่งรู้สึกว่าจะถูกตีข้างในก่อนแต่ผู้ชายคนนั้นถูกวิ่งหนีออกไปวิ่งหนีออกไปก็ผู้ชายสองคนที่เดินตามออกมาแล้วก็ถือขวดเหล้าแล้วผมก็จับเขาแต่เขาก็สะบัดแล้วจับก็เขาเดินอีกคนหนึ่งไปขึ้นรถอีกคนหนึ่งไปทางซ้าย ใช่ แล้วก็ผู้หญิงอีกคนหนึ่งเดินตามผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ว่าอยู่ในโต๊ะที่ครูที่ที่คนที่ถูกตีอ่ะเดินตามก็ถามว่ามึงไปตีเขาทำไมตีเขาทำไมเดินตามถึงรถแล้วมันก็ชักปืนทาบหลังคาแล้วมันก็ยิงปั้งพอร่วงผมก็หมอบเสร็จปุ๊บ มันก็กาดเลยทีนี้ก็ปั้ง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 แม็กแรกมันยิงธรรมดาแต่พอสักพักผมว่ามันจะหมดแล้วมันใส่แม็กสองก็ยิงออโต้เลยปั้ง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 
มั่วเลย
กาดมั่วเลยกาดกาดแนวบนแล้วคนที่จะเดินมาก็โดนเหมือนกันหลังจากนั้นเสร็จมันก็เดี๋ยวสักพักมันก็สตาร์ทรถสตาร์ทรถเสร็จก็มันเหยียบผู้หญิงคนนั้นที่นอนอยู่
เหยียบ
ครับเหยียบเหยียบขึ้นบนแล้วก็ไป
สำหรับคนร้ายรายนี้ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถติดตามตัวจับกุมได้ในเวลาต่อมา ทราบชื่อก็คือนายหัสชัยชาญทุ่มนุ่มอายุ ยี่สิบห้า ปี อยู่ในอาการมึนเมาแทบไม่ได้สติที่ก็ได้นำไปยัง สถานีตำรวจภูธรเมืองยะลา จากการตรวจสอบในรถยนต์เก๋งยี่ห้อโตโยต้าวีออสสีบรอนเงินหมายเลขทะเบียนกไก่พพานสามหกหกสองสงขลาของคนร้ายเจ้าหน้าที่ก็พบอาวุธปืนสงครามนะครับเป็นอาวุธ อาก้า เอ เค สี่เจ็ด จำนวนหนึ่งกระบอกที่อยู่บริเวณด้านหน้าของคนขับและอาวุธปืนพกสั้นจุดสามแปดหลังคนขับอีกหนึ่งกระบอกตรวจสอบและเก็บหลักฐานที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุทั้งหมดอย่างละเอียดเบื้องต้นคนร้ายที่ก่อเหตุรับสารภาพว่ามีเรื่องกันในผับนะครับหลังจากที่ได้สติแล้วก็รับสารภาพว่ามีเรื่องกันในผับหลังจากผับปิดนะฮะก็ได้รีบไปเอาอาวุธสงครามอาก้าที่วางอยู่ในรถแล้วนำมากราดยิงจนได้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตดังกล่าวครับ ก็คงต้องรับโทษกันต่อไปนะครับสำหรับคนที่ ก่อเหตุจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตถึงสองรายนะครับ สำหรับ นาซ่า Discovery นั้นก็เป็นผับหรือว่าเป็นสถานบันเทิงชื่อดังในตัวเมืองยะลาที่มีนักเที่ยวราตรีเข้าไปเที่ยวเป็นจำนวนมากนะครับในในพื้นที่จังหวัดยะลานั้นก็เป็นพื้นที่ที่เอ่อเรียกว่าเป็นพื้นที่พิเศษก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะครับที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น สิ่งหนึ่งที่น่าสังเกตก็คือว่าคนร้ายรายนี้มีอาวุธปืนสงครามร้ายแรงก็คือปืนอาก้า ครอบครองอยู่ได้ยังไงนะครับแล้วก็เหตุผลอะไรที่ได้นำเอาทั้งอาวุธและก็มีอาวุธสงครามทั้งอาวุธปืนเข้าเข้ามาเที่ยวนะครับในเมื่อตัวเองจะรู้อยู่แล้วว่าจะเข้ามาเที่ยวเอามาพกเข้ามายังไงนะครับก็ต้องเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะต้องตรวจสอบและก็สืบสวนกันต่อไปนะครับว่าอาวุธสงครามอย่างนี้เล็ดลอดไปอยู่ในความครอบครองของคนร้ายรายนี้ได้อย่างไรครับขอบคุณที่ติดตามชมและก็ขอบคุณข่าวจาก เฮียบุ๋มยะลานะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ